สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ฮงอยู่อาคารสี่นะคะ ของกรมขนส่งทางบกนะคะ ซึ่งฮงก็เป็นคนหนึ่งที่มาต่ออายุ ใบขับขี่เนี่ยค่ะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวจะต้องหลบมุมตรงนี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้เพื่อไม่ให้เขากังวลว่าฮงมาอัดหน้าจอเขาอะนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย มาแชร์ประสบการณ์ว่า เราจะมีขั้นตอนยังไง ซึ่งครั้งแรกสุดเลยเนี่ยฮงก็มาถึงก็แบบ walk in มาบ่ายสองบ่ายสาม ซึ่งบอกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ก็ให้เราโหลด application นะคะ โหลด application เพื่อจองคิวนะคะ แล้วก็ไปทำใบรับรองแพทย์ ก็ค่าใบรับรองแพทย์ก็ถามวินมอเตอร์ไซค์แถวนี้ก็ได้นะคะ ว่าใบรับรองแพทย์หน้าเอ่อหน้าถนนหรืออะไรเงี้ยก็ประมาณหนึ่งร้อย วันก่อนผมจ่ายหนึ่งร้อยสี่สิบ มีค่ามอเตอร์ไซค์อีก มอเตอร์ไซค์ที่สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้ใบรับรองแพทย์มานะคะ แล้วก็มีอายุหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็โหลด application แล้วก็ลงทะเบียนจองผ่าน application เลยนะคะ แล้ววันวันกำหนดวันนัดนะคะ กรุณามาให้ตรงเวลานะ ดังนั้นต้องเผื่อเวลาไว้เผื่อรถติดนะคะ ตอนนี้ฮงก็อยู่ที่ตรงเขตของกรุงเทพเนาะ ตรงพหลโยธินใกล้ๆหมอชิดนะคะ ใกล้ๆ บี ที เอส จตุจักรนะ ก็ถือว่าเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกดี พอมาถึงแล้วเนี่ยค่ะ จะเปิดให้ดูนะ ที่เราลงรถก็บอกว่าจุดอาคารสี่นะ ก็มันจะมีทั้งหมดสองแถว ก็ยื่นเอกสารได้เลยนะคะ ใบรับรองแพทย์ บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ใบขับขี่เดิมนะคะ แล้วเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าให้เราเนี่ย ขึ้น ไปชั้นสองต่อคิวนะคะ แล้วก็ทำตามโฟลว์ที่เขาบอก ต่อไปก็ไปขึ้นชั้นสาม ต่อไปก็ขึ้นไปชั้นสี่ พอชั้นสี่จบนะคะ เอ่อ มีการแบบทดสอบนั่งทำแบบทดสอบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ภาคปฏิบัติ อ่า อันนี้ อันนี้ต้องดูวิดีโอด้วยนะ เพราะว่าวันนี้คงก็ มีเหยียบเบรกอะไรเนี่ยค่ะ ต้องวางเท้าให้ได้สีเขียว นะ ให้ไฟขึ้นสีเขียวก่อน พอเห็นไฟแดงปุ๊บ เราก็ต้องรีบเหยียบ ย้าย ย้ายนิ้วเท้ามา <laughs> อยู่ เอ่อ ปุ่มเท้าเบรกเนาะ ซึ่ง ก็ได้ทำผ่านแล้วนะคะ ตรงนี้อาจจะแบบว่าสับสนนิดนึงนะคะ นะ อย่างฮงเนี่ยใส่แว่นตาใช่ไหม พอเอาวางตรง ตรงดั้งจมูกอะ แล้วก็มอง มองตรง มองตรงกลางอะ ห้ามตาเหล่นะ แล้วก็ให้ชำเลืองดูว่า เอ้ย ให้ตาห้ามชำเลืองเลย แล้วก็มองดูว่าตรง มองตรงกลางนะ แล้วว่ามันเป็นสีเขียว สีแดงหรือว่าสีเหลืองนะคะ ดังนั้นเนี่ยฮงก็เลยตอนแรกใส่แว่นแล้วมันทายไม่ถูก สุดท้ายเลยต้องถอดแว่น ปรากฏว่าพูดถูก <laughs> สรุปว่าขับรถครั้งนี้ก็คือต้อง ต้องถอด แว่นตาขับรถหรือไงเนี่ย ถึงผ่านแบบทดสอบได้นะ และจุดที่รอนานที่สุดเนี่ยมากกว่า สามสิบ นาทีเลยนะคะ ก็คือจุดรอถ่ายรูปชำระเงิน ห้าร้อยห้า บาทนะคะ ในช่วงระหว่างที่ฮงรอเนี่ยฮงก็ยืดกล้ามเนื้อตั้งแต่คอบ่าไหล่หลัง แล้วก็ยืดสะโพกให้หมดเลยนะคะ ยืดหลังเท้า โอ้โหแบบบอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ฮงมีคุณค่ามากนะ ดีกว่าการมานั่งเล่นมือถือหรืออะไรนะคะฮงบอกเลยบรรเทาอาการปวดตึงคอบ่าไหล่ทั้งตัวได้เบามากๆเลย หลังจากนั้นเมื่อถ่ายรูปชำระเงินอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็จบรวมระยะเวลานะคะก็คือ สิบโมงถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ก็ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ยังไงบริหารเวลาจัดเวลาให้นะคะ ก็มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์เท่านี้ละค่ะ